สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนแม่เหล็กและไฟฟ้ากันนะคะ เป็นบทที่ 15 ตามหนังสือสสวทนะคะ แต่เป็นบทแรกของฟิสิกส์ม.6 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับชื่อบทนี้กันก่อนเนาะ แม่เหล็กและไฟฟ้านะคะ สองตัวนี้นะคะ แม่เหล็กกับไฟฟ้าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ หลายๆคนคงรู้จักแล้วแหละว่าแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดไฟฟ้าได้ ไฟฟ้าก็สามารถทำให้เกิดแม่เหล็กได้นะคะ และมันทำให้เกิดซึ่งกันและกันได้ยังไง เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปแรกวันนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับแม่เหล็กกันก่อนเนาะ ว่าแม่เหล็กคืออะไรนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือคำนี้เนาะ magnet นะคะ แม่เหล็กคือวัตถุที่ดูดเหล็กได้ค่ะ แสดงว่าแม่เหล็กกับเหล็กคนละอันกันนะคะ ทีนี้เหล็กที่ถูกแม่เหล็กดูดเนี่ยเราสามารถเรียกว่าสารแม่เหล็กก็ได้นะคะ แต่มีเหล็กบางชนิดนะคะที่แม่เหล็กดูดไม่ได้เนาะ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของเขานะคะ แม่เหล็กจะมี2ขั้วเสมอ คือขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนจะแทนด้วยตัว N แล้วก็ตัว S นะคะ ต้องมี2ขั้วนี้เสมอ มีใครไหมเอ่ยที่เข้าใจว่าแม่เหล็กมี2ขั้วคือบวกกับลบ ไม่ใช่นะคะ มี2ขั้วคือเหนือกับใต้นะคะ และต้องมี2ขั้วนี้เสมอ อย่างเช่นแม่เหล็กแท่งนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าแม่เหล็กแท่งนี้นะคะ มันเกิดการหักออกจากกันค่ะ มันจะเกิดอีกขั้วหนึ่งขึ้นอัตโนมัตินะคะ อย่างเช่นไอ้ท่อนข้างล่างตัวนี้ค่ะ มันมีขั้วเหนืออยู่ใช่ไหม พอมันหักออกนะคะ มันก็จะเกิดขั้วใต้ขึ้น ส่วนแท่งข้างบนนะคะ มันมีขั้วใต้อยู่เนาะ มันก็จะเกิดขั้วเหนือขึ้นนะคะ ต้องมี2ขั้วเสมอ โอเค ทีนี้ถ้าครูเอาแม่เหล็ก2แท่งค่ะ มาวางเข้าใกล้กันนะคะ ถ้าหันขั้วเดียวกัน อย่างเช่นเหนือกับเหนือเข้าหากันนะคะ มันจะเกิดแรงขึ้นระหว่างแม่เหล็ก2แท่งนี้นะคะ นั่นก็คือแรง ผลักนั่นเอง ใช่ค่ะ ดังนั้นในทางตรงข้ามกันนะคะ ถ้าเอาขั้วต่างกัน อย่างเช่นขั้วเหนือกับขั้วใต้เนาะ หันเข้าหากันนะคะ มันก็จะเกิดแรงดูดเกิดขึ้น ไอ้เจ้า2ตัวนี้นะคะ จะเป็นความรู้พื้นฐานที่จะโยงไปยังเรื่องอื่นๆเนาะ โอเค ไปต่อนะคะ ชนิดของแม่เหล็กจะมีอยู่2ชนิดแบ่งตามการเกิดนะคะ มีแม่เหล็กธรรมชาติก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ จะมีแร่ที่ชื่อว่าแมกนีไทต์เนาะ ซึ่งแร่ตัวนี้นะคะ มีคุณสมบัติในการดูดสารแม่เหล็กนั่นเอง 2 จะเป็นแม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ โอเค แม่เหล็กที่ประดิษฐ์ขึ้นเนี่ยก็จะมี2แบบ มีแม่เหล็กชั่วคราวกับแม่เหล็กถาวรนะคะ ในการประดิษฐ์เขาประดิษฐ์ยังไง เขาจะมีแท่งเหล็กค่ะ แท่งเหล็กนะคะ ไม่ใช่แม่เหล็กนะ มีแท่งเหล็กนะคะ แล้วก็มีขดลวดค่ะ ไปพันรอบแท่งเหล็กนะคะ โอเค แล้วก็ใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปค่ะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนจะเป็นตัว I เนาะ ใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปให้ไหลในลวดตัวนำนะคะ มันก็จะมีความเป็นแม่เหล็กเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มันมีแม่เหล็กชั่วคราวกับถาวรเนาะ มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันตรงเจ้าตัวแท่งเหล็กเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเหล็กอ่อนนะคะ ก็จะได้เป็นแม่เหล็กชั่วคราว แต่ถ้าใช้เป็นเหล็กกล้านะคะ ก็จะได้เป็นแม่เหล็กถาวรขึ้นมานั่นเอง โอเคค่ะ ต่อไปมาดูคำว่าสนามแม่เหล็กกับเส้นสนามแม่เหล็กกันว่ามันคืออะไรนะคะ เราไปดูรูปนี้กัน โอเค อันนี้นะคะเป็นรูปที่เขามีแท่งแม่เหล็กเนาะ อันนี้จะเป็นขั้วเหนือเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วใต้นะคะ ในการทดลองเขาเอาผงเหล็กค่ะ ไอ้เจ้าสีดำๆพวกนี้ค่ะ คือผงเหล็กนะคะ เอาผงเหล็กไปลอยรอบแท่งแม่เหล็กค่ะ แล้วปรากฏว่าผงเหล็กมันเกิดการเรียงตัวกันอย่างสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วเราสามารถวาดเป็นเส้นเนาะ ออกมานะคะ ตามแนวการเรียงตัวของผงเหล็กเนี่ย ไอ้เส้นๆตัวนี้แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าเส้นสนามแม่เหล็กนะคะ เป็นเส้นสมมุติที่วาดขึ้นมานะคะ แทนการเรียงตัวของผงเหล็กเนาะ ชื่อเดิมของเขานะคะ ชื่อว่าเส้นแรงแม่เหล็กนะคะ ตอนนี้เขาจะชอบเรียกเป็นเส้นสนามแม่เหล็กกัน โอเค ทีนี้นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมว่าเขาเอาเข็มทิศไปวางค่ะ ตามการเรียงตัวของผงเหล็กนะคะ ซึ่งเจ้าเข็มทิศเนี้ยค่ะ ทำให้รู้ว่าเส้นสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือนะคะ แล้วก็เข้าหาขั้วใต้นั่นเอง โอเค รู้จักเส้นสนามแม่เหล็กไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ บริเวณนะคะ หรือว่าขอบเขตตัวเนี้ย คือ สนามแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ วงให้ใหม่ ไอ้ตัวนี้ค่ะ ที่ครูกำลังเขียนวงสีดำๆตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าสนามแม่เหล็กค่ะ มันคือบริเวณหรือว่าขอบเขตหรืออำนาจของแม่เหล็กแท่งนี้นะคะ ที่มันจะสามารถไปดูดเหล็กได้นั่นเอง สัญลักษณ์ที่ใช้แทนจะเป็นตัว B ค่ะ แล้วก็มีเวกเตอร์ข้างบนนะคะ เป็นปริมาณเวกเตอร์ สนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีทั้งขนาดและทิศทางเนาะ เห็นข้อแตกต่างของคำว่าเส้นสนามแม่เหล็กกับสนามแม่เหล็กแล้วเนาะว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ทีนี้เราไปดูหน้าต่อไปกัน มาดูคุณสมบัติของเส้นสนามแม่เหล็กอีกรอบนะคะ พอเขาเอาผงเหล็กไปโรยเนาะ แล้วก็เจอว่าผงเหล็กมันเกิดการเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ เอาเข็มทิศไปวางใช่ไหมคะ ก็เลยรู้ว่าเจ้าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ย ถ้าเป็นบริเวณข้างนอกเนาะ มันมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้นะคะ ดังรูปนี้ แต่ถ้าเป็นบริเวณภายในแท่งแม่เหล็กค่ะ เส้นสนามแม่เหล็กจะมีทิศพุ่งจากขั้วใต้มาขั้วเหนือนะคะ แต่บริเวณข้างนอกเส้นสนามแม่เหล็กจะพุ่งจากขั้วเหนือออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้เนาะ แล้วก็เส้นสนามแม่เหล็กของมันเนี่ยจะแบบไม่ได้ตัดกันนะคะ จะเป็นแนวลักษณะแบบนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าเส้นสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กกัน ของแท่งแม่เหล็กกัน อันนี้จะเป็นแม่เหล็ก1แท่งนะคะ เราสามารถวาดเส้นสนามแม่เหล็กได้ดังรูปนี้ค่ะ เห็นไหม บริเวณภายในของแท่งแม่เหล็ก เส้นสนามแม่เหล็กจะพุ่งจากขั้วใต้มาเหนือ แต่บริเวณข้างนอกของแท่งแม่เหล็กนะคะ เส้นสนามแม่เหล็กจะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ อันนี้คือแม่เหล็ก1แท่ง สามารถวาดเส้นสนามแม่เหล็กได้แบบนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นแม่เหล็ก2แท่งค่ะ แล้วหันขั้วเดียวกันเข้าหากันค่ะ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ จะเป็นขั้วเหนือกับขั้วเหนือค่ะ ซึ่งเรารู้ว่าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะพุ่งออกจากขั้วเหนือใช่ไหมนักเรียนสังเกตดูลูกศรเห็นไหมคะ มันมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือค่ะ แต่เผอิญว่าในรูปนี้นะคะ เป็นแม่เหล็ก2แท่งเนาะ เอามาวางใกล้ๆกันนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแม่เหล็ก2แท่งที่เป็นขั้วเดียวกัน มาวางใกล้ๆกันหันหน้าเข้าหากันนะคะ มันจะเกิดแรงผลักเกิดขึ้น เกิดการผลักกันเกิดขึ้น ก็คือบริเวณตัวนี้นะคะ เห็นไหม โอเค แล้วก็บริเวณตัวนี้นะคะ ที่ครูวงเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ไม่มีสนามแม่เหล็กนะคะ จุดนี้เขาจะเรียกว่าจุดสะเทินนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นจุดที่ไม่มีสนามแม่เหล็กเนาะ ถ้าสมมุติว่าเขาเปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนจากขั้วเหนือเป็นขั้วใต้ค่ะ ลองเป็นขั้วใต้หันเข้าหากันดูนะคะ นักเรียนว่าถ้าเขาเอาขั้วใต้หันเข้าหากัน หนูว่าอะไรจะเปลี่ยนจากรูปนี้ ใช่ค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะที่เปลี่ยน เพราะว่าขั้วใต้เนี่ยเส้นสนามแม่เหล็กมันต้องพุ่งเข้าใช่ไหม ดังนั้นไอหัวลูกศรตัวนี้ค่ะ มันก็จะกลับทางนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค แบบนี้เนาะ ถ้าเป็นขั้วใต้นะคะ หัวลูกศรเส้นสนามแม่เหล็กจะพุ่งเข้ามา แล้วก็มันก็ยังเป็นขั้วเดียวกันอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะมีจุดที่มันผลักกันก็คือจุดตัวนี้ค่ะ โอเค อันนี้แหละเขาจะเรียกว่าจุดสะเทินนะคะ เป็นจุดหรือเป็นบริเวณที่ไม่มีสนามแม่เหล็กนั่นเอง โอเคเนาะ มันก็จะมีเรื่องของจุดสะเทินด้วยนะคะ ถ้านักเรียนเจอให้โจทย์เนี่ยเขาบอกให้เราหาจุดสะเทินเนาะ ว่าในรูปนี้จุดสะเทินคือจุดไหนนะคะ ก็ให้เราดูว่าบริเวณไหนที่เส้นสนามแม่เหล็กมันผลักกันนะคะ คอนเซปต์ก็คือถ้าเป็นขั้วเดียวกันนั่นแหละ มันถึงจะมีจุดที่มันผลักกัน ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปนี้กัน รูปนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็ก2แท่งที่มาวางใกล้ๆกันแต่เป็นขั้วต่างกันค่ะ เราสามารถวาดเส้นสนามแม่เหล็กออกมาได้ดังรูปนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือใช่ไหมเข้าหาขั้วใต้เห็นไหมคะ ถ้าเขาเอาแท่งแม่เหล็กขั้วต่างกันค่ะหันเข้าหากัน นักเรียนจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันแบบไม่มีบริเวณที่ผลักกันเนาะดังนั้นรูปนี้นะคะจะเป็นรูปที่ไม่มีจุดสะเทิน โอเค ต่อไปค่ะเราไปดูสนามแม่เหล็กโลกกันนะคะมาดูรูปนี้กันเลยดีกว่า ในการศึกษานะคะเขาเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยไปแขวนไว้เนาะให้มันหมุนอิสระค่ะ แล้วเขาเจอว่าไอ้เจ้าแท่งแม่เหล็กตัวนั้นค่ะ มันเบนไปนะคะ โดยที่ ขั้ว ใต้ของแม่เหล็กอะค่ะ มันเบนไปทาง ขั้วโลกเหนือ ส่วนขั้วเหนือของแม่เหล็กเบนมาทางขั้วโลกใต้นะคะ ก็เลยทำให้รู้ว่าโลกของเราเนี่ยก็มีสนามแม่เหล็กโลกเหมือนกัน ก็มีสนามแม่เหล็กเหมือนกันนะคะ โดยสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีทิศ ไปทางนี้ค่ะ ทางเหนือนั่นเองนะคะ จากการที่เรารู้ว่าเอาแท่งแม่เหล็กไปแขวนเนาะ แล้วแท่งแม่เหล็กมันมีการหมุนแบบนี้ จากนั้นเราวาดเส้นสนามแม่เหล็กออกมา นักเรียนสังเกตดูนะ เส้นสนามแม่เหล็กจะพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ใช่ไหมคะ ก็เลยรู้ว่าสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมีทิศ ขึ้นไปทาง ทิศเหนือไปทางขั้วโลกเหนือนั่นเองนะคะ และก็จากรูปนี้เราจะสังเกตเห็นว่า บริเวณขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ค่ะ จะตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กมากที่สุด อันนี้เคยเป็นข้อสอบเหมือนกันนะคะ และเราจะเห็นว่าบริเวณนี้ค่ะ เขาเรียกว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนาะ สนามแม่เหล็กค่ะ จะขนานกับพื้นโลกมากที่สุด โอเค เจ้าสนามแม่เหล็กโลกตัวนี้นะคะ มันมีประโยชน์ช่วยในเรื่องของการป้องกันลมสุริยะนะคะ ไอ้เจ้าลมสุริยะเนี่ย มันมาจากการที่ดวงอาทิตย์เกิดการระเบิด เวลาที่ดวงอาทิตย์มันเกิดการระเบิดเนาะ มันก็จะมีอนุภาคที่ออกมาจากดวงอาทิตย์นะคะ มาเป็นลมสุริยะเลย พออนุภาคพวกนั้นนะคะ มาถึงโลกเรานะคะ มันไม่สามารถที่จะผ่านสนามแม่เหล็กได้เนาะ มันไม่แบบต้องตกมาถึงพื้นโลกเราอะค่ะ เจ้าสนามแม่เหล็กตัวนี้นะคะ ช่วยป้องกันไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับสนามแม่เหล็กโลกนะคะ จะมีชื่อว่าปรากฏการณ์ออโรราหรือบ้านเราจะเรียกว่าแสงเหนือแสงใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เราจะเห็นได้ที่บริเวณขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เท่านั้น โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้จุดสะเทิน เดี๋ยวพูดอีกรอบหนึ่งละกันเนาะ เมื่อกี้พูดไปแล้วแหละว่าจุดสะเทินคือจุดอะไร จุดสะเทินนะคะ ก็คือ จุดที่ สนามแม่เหล็กหักล้างกันเป็นศูนย์นะคะ หรือเรียกว่าเป็นจุดที่ไม่มีสนามแม่เหล็กนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเอาเข็มทิศนะคะ ไปวางในจุดนั้นนะคะ มันจะไม่มีแรงกระทำกับเข็มทิศเนาะ เข็มทิศก็จะไม่มีการเบนนะคะ ซึ่ง เข็มทิศเนี่ยมันจะเบนก็ต่อเมื่อบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กเท่านั้นนะคะ อันนี้คือความหมายของคำว่าจุดสะเทินเนาะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการหาจุดสะเทินนะคะ การหาจุดสะเทินเนี่ยมันจะมีอยู่2กรณี คือกรณีที่เป็นแม่เหล็กตั้งแต่2แท่งขึ้นไปค่ะ มาวางใกล้ๆกันนะคะ มันก็ มีโอกาสที่จะมีจุดสะเทินเกิดขึ้น ส่วนกรณีที่2จะเป็นกรณีที่แม่เหล็ก1แท่งค่ะ ถ้าเป็นแม่เหล็ก1แท่งก็มีจุดสะเทินเหมือนกันนะคะ แม่เหล็ก1แท่งนี้เราจะไปเทียบกับสนามแม่เหล็กโลก เดี๋ยวเรามาดูกรณีแรกกันก่อนนะคะ กรณีแรกคือกรณีที่มีแม่เหล็กตั้งแต่2แท่งขึ้นไปมาวางใกล้ๆกันค่ะ อย่างเช่นรูปแรกนะคะ เราจะเห็นว่าเขาเอาแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วเหนือมาวางใกล้ๆกันนะคะ และเราก็รู้ว่าเจ้าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือเนาะเราก็วาดเส้นสนามแม่เหล็กออกมานะคะ และเราก็รู้ต่ออีกว่าไอ้ขั้วเดียวกันค่ะ มาวางใกล้ๆกันมันจะเกิดการผลักกันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ใช้ common sense ตัวเองเนาะ ใช้เซนส์ตัวเองนี่แหละ ใช้แบบการดูเนาะ การแบบเฮ้ยตรงไหนว่าที่มันจุดไหนที่มันจะเป็นจุดที่เกิดการผลักกันนะคะ เราจะเจอว่าไอ้เจ้าบริเวณตัวนี้แหละค่ะ ตรงกลางตัวนี้นะคะ จะเกิดการผลักกัน ตัวนี้ละค่ะ เขาเรียกว่าจุดสะเทินนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปที่2 รูปนี้จะไม่มีจุดสะเทินค่ะ เนื่องจากว่า แม่เหล็ก2แท่งนี้มันเป็นขั้วต่างกันนะคะ มันไม่มีการผลักกันนะคะ เพราะว่าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะ พุ่งออกจากขั้วเหนือแล้วก็เข้าหาขั้วใต้เนาะ โอเค เรามาดูรูปนี้กัน ถ้าแท่งแม่เหล็ก2แท่งวางแบบนี้นะคะ เราสังเกตดูขั้วแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วเหนือแน่นอนว่าอันนี้มันเป็นขั้วเดียวกันค่ะ มันจะมีบริเวณที่ผลักกันคือบริเวณตัวนี้นะคะ อันนี้แหละคือจุดสะเทิน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขั้วใต้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะ ที่จะมีการผลักกัน ดังนั้นรูปนี้จะมีจุดสะเทินอยู่2จุดเนาะ เห็นไหมว่าจุดสะเทินไม่จำเป็นเพียงแค่ว่าต้องมีแค่จุดเดียวนะคะ มีหลายจุดก็ได้ ขึ้นอยู่กับการวางของแท่งแม่เหล็ก คอนเซปต์ก็คือให้เราดูว่าถ้าเขาเอาขั้วเดียวกันนะคะ วางไว้ใกล้ๆกันนะคะ มันจะมีจุดที่ผลักกัน จุดนั้นแหละจะเป็นจุดสะเทินเนาะ แต่ถ้าเป็นอย่างเนี้ย อย่างเช่นรูปเนี้ยค่ะ มันเป็นขั้วต่างกันเนาะ มันจะไม่มีจุดสะเทินเนาะ มันไม่มีบริเวณที่ผลักกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้อีกรูปหนึ่งค่ะ อันดับแรกนะคะ เราสังเกตดูขั้วแม่เหล็ก อันนี้ขั้วเหนือกับเหนือ อันนี้ขั้วใต้กับขั้วใต้นะคะ แน่นอนว่าอันนี้ค่ะ มันเป็นขั้วต่างกัน ว่าไม่มีจุดที่มันผลักกันแน่นอนตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นใต้กับเหนือใช่ค่ะ มันก็จะไม่มีการผลักกันนะคะ แต่ให้เราสังเกตบริเวณตรงกลางตรงนี้ค่ะ บริเวณตรงกลางตรงนี้ค่ะ อันนี้ขั้วใต้กับขั้วใต้แน่นอนว่ามันต้องมีการผลักกัน อันนี้เหนือกับเหนือเห็นไหมคะ มันก็มีการผลักกัน จุดสะเทินของรูปนี้นะคะ จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ โอเค เรารู้จักกับแม่เหล็กกันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกกรณีหนึ่งค่ะ เป็นกรณีที่มีแม่เหล็กเพียงแค่1แท่งเนาะ ในการหาจุดสะเทินเนี่ยให้เราเทียบกับทิศของสนามแม่เหล็กโลกนะคะ โจทย์เขาอาจจะบอกทิศของสนามแม่เหล็กโลกมาหรือไม่ก็ได้เนาะ บางทีเขาอาจจะใจดีเขาอาจจะบอกเรามาว่าสนามแม่เหล็กโลกมีทิศไปทางนี้นะ แต่ถ้าเขาไม่บอกนะคะ เรารู้เองเนาะว่าสนามแม่เหล็กโลกค่ะ มันมีทิศไปทางทิศเหนือนะคะ โอเค ทีนี้เรามาพิจารณาแม่เหล็กหนึ่งแท่งที่โจทย์ให้เรามาค่ะ ดูว่าเขาวางแท่งแม่เหล็กลักษณะไหน อย่างเช่นรูปนี้ค่ะ เขาวางแม่เหล็กอันนี้จะเป็นขั้วใต้ อันนี้เป็นขั้วเหนือ โอเค จากนั้นให้เราวาดเส้นสนามแม่เหล็กออกมาค่ะ ซึ่งเจ้าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีทิศพุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ใช่ไหม เราก็วาดเส้นสนามแม่เหล็กออกมาเสร็จปุ๊บ ให้หนูดูว่าจุดไหนที่เส้นสนามแม่เหล็กของแม่เหล็กแท่งนี้มันมีทิศลงอะค่ะ ซึ่งเป็นทิศส่วนทางกันกับสนามแม่เหล็กโลกอะค่ะ จุดนั้นแหละคือจุดสะเทินนะคะ จากการวาดเส้นสนามแม่เหล็กออกมาเนาะ อันนี้เป็นขั้วเหนือเนาะ เส้นสนามแม่เหล็กมันจะลงมาแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันสวนทางกันกับสนามแม่เหล็กโลก ดังนั้นจุดนี้นะคะ เป็นจุดสะเทินไปแล้ว1 ทีนี้เราก็วาดให้มันเต็ม มาแบบนี้เนาะปึ๊บ อันนี้ขั้วใต้เนาะ เส้นสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าหาขั้วใต้ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันพุ่งลง มันสวนทางกับสนามแม่เหล็กโลก จุดนี้ค่ะ เป็นจุดสะเทินนะคะ นี่คือวิธีการหาจุดสะเทินเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ เรื่องสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือฝักแม่เหล็กค่ะ ฝักแม่เหล็กนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนจะเป็นตัวนี้ เรียกว่าตัวไฟนะคะ ฝักแม่เหล็กคืออะไร ฝักแม่เหล็กคือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ในแนวตั้งฉากนะคะ ฝักแม่เหล็กคือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่ในแนวตั้งฉาก เรารู้แล้วเนาะว่าเส้นสนามแม่เหล็กคืออะไรเนาะ ทีนี้ฝักแม่เหล็กเนี่ยคือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่และก็ตั้งฉากกับพื้นที่ด้วยนะคะ เรามาดูรูปนี้กัน แผ่นสีเหลืองๆตัวนี้ค่ะคือพื้นที่นะคะ ไอ้ลูกศรสีดำๆเนี่ยคือเส้นสนามแม่เหล็ก จำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าฝักแม่เหล็กนะคะ และก็เส้นสนามแม่เหล็กเหล่านี้มันต้องตั้งฉากกับพื้นที่ด้วย ทีนี้พื้นที่เขาเอาอะไรมาทำเป็นพื้นที่ พื้นที่ตัวนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นลวดนะคะ ลวดตัวนำเอาลวดตัวนำมาค่ะ มาทำให้เป็นพื้นที่มาทำเป็นรูปร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าพื้นที่เป็นวงกลมนะคะ เอาลวดมาทำแล้วก็เอาไปวางใกล้ๆกับเจ้าแท่งแม่เหล็กเนาะ ทีนี้มันก็จะมีเส้นสนามแม่เหล็กที่ทะลุผ่านพื้นที่ใช่ไหมคะ ไอ้เส้นตัวนี้แหละจำนวนพวกนี้แหละเขาเรียกว่าฝักแม่เหล็กนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวครูซูมขยายเนาะให้ดู2รูปนี้นะคะว่ามันต่างกันยังไง เราจะเห็นว่าไอ้เจ้าพื้นที่เนี่ยในรูปที่1กับรูปที่2ค่ะ มันจะอยู่คนละตำแหน่งกันเนาะ รูปแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยหรือลวดตรงนี้ค่ะ มันอยู่ใกล้กับขั้วแม่เหล็ก รูปที่2มันจะอยู่ออกไปไกลๆหน่อยเนาะ ข้อแตกต่างของ2รูปนี้นะคะที่เป็นแบบนี้มันทำให้เราเห็นว่าถ้าพื้นที่อยู่ใกล้ขั้วแม่เหล็ก จะมีฝักแม่เหล็กมากกว่าพื้นที่ที่อยู่ไกลๆ โอเคนะ ทีนี้นะคะ มาดูอีกคำศัพท์หนึ่งค่ะ คือคำว่าขนาดของสนามแม่เหล็กนะคะ หรือเรียกว่าความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กก็ได้ การหาความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กนะคะ มันคืออะไร มันก็คือฝักแม่เหล็กต่อ1หน่วยพื้นที่ที่ตั้งฉากนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนคือตัว B เนาะ เราสามารถเรียกความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กว่าขนาดของสนามแม่เหล็กนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนคือตัว B ถ้าจากความหมายตัวนี้เนาะ เราจะเขียนสมการออกมานะคะ จากตัวนี้ขนาดของสนามแม่เหล็กหรือว่าความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กเนี่ย สามารถหาได้จาก B ค่ะ เท่ากับฝักแม่เหล็กส่วนด้วยพื้นที่นะคะ แต่ว่ามันต้องตั้งฉากกันด้วย โอเค อันนี้จะเป็นสมการในการหาความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กนะคะ ก็เอาฝักแม่เหล็กหารด้วยพื้นที่นั่นเอง โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดู4รูปนี้กันนะคะ 4รูปนี้เดี๋ยวจะพาเขียนสมการในการหาฝักแม่เหล็ก อันนี้จะเป็นสมการในการหาความหนาแน่นของฝักแม่เหล็กเนาะ หรือเขาเรียกว่าความหนาแน่นหรือขนาดของสนามแม่เหล็กเนาะ เรียกได้2ชื่อเนาะ แต่ว่า4สมการนี้นะคะ เราจะมาหาเป็นฝักแม่เหล็กกัน จากสมการข้างบนกลับไปกลับมานิดนึงนะคะ ขนาดของสนามแม่เหล็กเท่ากับฝักแม่เหล็กส่วนด้วยพื้นที่ แต่ว่าต้องเป็นตั้งฉากกันนะคะ ทีนี้ถ้าครูอยากหาฝักแม่เหล็ก อยากหาเจ้าตัวไฟตัวนี้ค่ะ ครูก็ย้ายข้างสมการนะคะ ก็จะได้เป็นฝักแม่เหล็กเท่ากับ B คูณ A ค่ะ แต่ว่า B กับ A มันต้องตั้งฉากกันนะคะ อันนี้ระวังนิดนึง ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่มันไม่ได้ตั้งฉากกันทำยังไง มันก็จะมีเรื่องของการแตกเวกเตอร์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือทำให้ B กับ A เนี่ยมันตั้งฉากกัน ทีนี้เราก็ดูที่โจทย์ว่าโจทย์มันเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ ครูก็เลยเอารูปมาให้ดูทั้งหมด 4 รูปนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะเจอโจทย์ในลักษณะ4แบบนี้นะคะ เราก็อ่านโจทย์เสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ดูว่า สนามแม่เหล็กกับพื้นที่เนี่ย สนามแม่เหล็กคือตัว B เนาะ พื้นที่คือตัว A เนาะ มันมีทิศมีมุมยังไงกันนะคะ โอเค อย่างเช่นรูปแรกอันนี้ค่ะ หนูอ่านโจทย์ออกมาเสร็จปุ๊บแล้วหนู ไปเจอคำว่าสนามแม่เหล็กตั้งฉากกับพื้นที่นะคะ แล้วโจทย์ถามหาฟลักซ์แม่เหล็ก เราก็สามารถใช้สมการนี้เข้าไปเลยค่ะ ฟลักซ์แม่เหล็กก็คือตัวไฟนี่แหละ เท่ากับ B คูณ A นะคะ ถ้าอ่านโจทย์แล้วเจอว่า B กับ A มันตั้งฉากกันแล้วก็ใช้ตัวนี้ไปเลย โอเค ต่อไปนะคะ ถ้าเราอ่านโจทย์แล้วโจทย์เขาบอกว่า B ทำมุมเซตาในแนวนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่า B กับ A มันยังไม่ได้ตั้งฉากกันเนาะ ดังนั้นเราต้องทำให้มันตั้งฉากก่อนโดยการแตกเวกเตอร์นะคะ มันก็จะได้ ออกมาเป็นแนวนี้เนาะ โอเค อันนี้จะเป็น B cos เซตาใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้จะเป็น B sin เซตา ยังไม่ลืมการแตกเวกเตอร์กันใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาม.4 เนาะ หรือใครที่ลืมแล้วนะคะ ครูมีหลักการจำก็คือหุบ cos R sin <laughs> หุบ cos นะคะ R sin โอเค หมายถึงหุบอะไร หมายถึงหุบมุมเข้าอะค่ะ เราจะเห็นว่ามุมมันอยู่ตรงนี้เนาะ เราอ่านโจทย์แล้วเขาบอกอะว่ามุมมันอยู่ตรงนี้อะ แล้วหนูจะเอา B อะค่ะ มาฝั่งนี้ก็คือเป็นการหุบมุมเข้าอะ มันก็คือ cos นะคะ แล้วถ้ามันอ้าออกจากมุมมันจะเป็นไซน์ ทีนี้เราก็มาดูว่า เฮ้ย cos หรือไซน์ที่มันตั้งฉากกับ A เราจะเห็นว่าเส้นนี้นะคะ มันถึงจะตั้งฉากกับ A ดังนั้นถ้าเขาถามหาฟลักซ์แม่เหล็กเนาะ เราก็จะได้ฟลักซ์แม่เหล็กเท่ากับ B A cos เซตา โอเคนะคะ ต่อไปเรามาดูกรณีที่3ค่ะ กรณีที่3เราอ่านโจทย์ออกมาเนาะ แล้วโจทย์นั้นน่ะเขาบอกว่ามุมของ B กับ A อยู่มุมนี้ค่ะ มันจะเป็นลักษณะไหน จะเป็นลักษณะบอกว่า สนามแม่เหล็กทำมุมกับพื้นที่ ถ้าเจอประโยคแบบนี้นะคะ แสดงว่ามุมคือมุมตรงนี้นะ ทีนี้เราก็เห็นเลยว่า B กับ A มันยังไม่ได้ตั้งฉากกันใช่ไหมคะ ก็เหมือนเดิมเราก็ทำการ ทำให้มันตั้งฉากโดยการแตกเวกเตอร์นะคะ ถ้าเราต้องการให้ B กับ A ตั้งฉากกัน มันก็จะเป็นเส้นนี้เนาะ อันนี้จะเป็น cos หรือ sin เอ่ย ใช่ อันนี้จะเป็นไซน์นะคะ ก็จะได้เป็น b ไซน์เซตาใช่ไหม อีกเส้นข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นคอสเนาะ แต่ว่าครูไม่เขียนนะคะ ครูจะเอาแค่ตัวที่มันตั้งฉากกับ A เนาะ ทีนี้ถ้าโจทย์ถามหาฟลักซ์แม่เหล็กนะคะ ก็จะได้เป็นฟลักซ์แม่เหล็กเท่ากับ B A ไซน์เซตานั่นเอง โอเค ต่อไปนะคะ รูปสุดท้าย รูปที่ 4 นะคะ เราจะเห็นว่า เฮ้ย รูปที่ 4 มันคล้ายๆกันกับรูปที่ 3 เลย เราจะเห็นว่ามุมมันอยู่จุดเดียวกันเลยเนาะ ดังนั้นแน่นอนว่า มันก็ต้องเป็นเส้นนี้แน่นอนใช่ไหมคะ แต่ให้มันตั้งฉากกัน อันนี้ก็จะเป็น B ไซน์ เซตา ทีนี้รูปที่ 4 มันต่างจากรูปที่ 3 ยังไง มันต่างจากที่จำนวน รอบ ของลวดค่ะ รูป 1 2 3 เนี่ย เราจะเห็นว่าลวดตัวนี้ค่ะ เขาใช้ลวดเพียงแค่ 1 รอบ แต่ว่ารูปที่ 4 นี้ เฮ้ย ลวด หลายรอบมากเลย กี่รอบไม่รู้นะคะ เป็น n รอบ ดังนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าลวดที่เขาเอามาทำพื้นที่เนี่ย เขาพันหลายรอบอะค่ะ เราต้องคูณจำนวนรอบของขดลวดเข้าไปในสมการด้วยนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นฟลักซ์แม่เหล็กเท่ากับ N B A ไซน์เซตา โอเค จบแล้วนะคะสำหรับเจ้าฟลักซ์แม่เหล็ก ฟลักซ์แม่เหล็กคือจำนวนเส้นสนามแม่เหล็กที่ผ่านและตั้งฉากกับพื้นที่เนาะ ทีนี้สมการที่ใช้ในการหาฟลักซ์แม่เหล็กนะคะ ก็จะเป็นสมการเหล่านี้ เวลาอ่านโจทย์นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่า B กับ A มันตั้งฉากกันหรือยัง ถ้ามันตั้งฉากกันแล้วเราก็ใส่สมการนี้ไปเลยค่ะ แต่ถ้ามันไม่ตั้งฉากค่ะ หนูก็ดูว่าหนูจะแตกเวกเตอร์ให้มันเป็นคอสหรือไซน์มันถึงจะตั้งฉากกันเนาะ เราก็อ่านโจทย์แล้วเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยมุมที่เขาให้มามันคือมุมตัวไหนนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นทั้งคอสและไซน์เนาะ แต่ส่วนมากเนี่ยเท่าที่เห็นเขาเล่นข้อสอบจะเป็นไซน์ซะมากกว่า เพราะว่าไซน์เนี่ยมันเหมือนกับการใช้คำพูดอะมันจะง่ายกว่า จะเป็นประโยคประมาณว่า สนามแม่เหล็กทำมุมกับพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละคือมุมตัวนี้นะคะ ถ้าเจอประโยคนี้เนาะ ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ต้องระวัง นั่นก็คือจำนวนรอบของขดลวด ถ้าในโจทย์ข้อนั้นเนี่ยเขาใช้ลวดพันหลายๆรอบอะนักเรียนต้องเอาจำนวนรอบของขดลวดเข้ามาคูณด้วยนะคะ อย่าลืมนะจุดนี้เด็ดขาด โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จะจบที่ฝักแม่เหล็กนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะ ไปเรียนเออร์สเตทนะคะสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ค่ะ สวัสดี